ฝากถึงนายกอุ๊งอิ๊งด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 17 นะคะที่ว่ามานครศรีธรรมราชนะแล้วก็ให้เขาไปจัดเรียงแถวไปต้อนรับนะคะรถติดทั้งเมืองเลย อุ๊งอิ๊งสมควรที่ว่าอีเห็นใจชาวบ้านไม่ใช่ว่ามาเลยถึงที่นี่มาสร้างภาระกับชาวบ้านมาถึงลบมาเยี่ยมแค่บ้านแม่พัวก็ได้ไม่ใช่ต้องมาถึงในเมืองนี้มาถึงในเมืองรถติดรถติดออกไปไหนไม่ได้เลยช่วงวันนั้นนะที่ว่าอุ๊งอิ๊งมานะฝากบอกกันว่าถ้าอีมาคือให้มาให้ได้จังหวะสักนิดไม่ใช่ว่ามาถึงให้ชาวบ้านเดือดร้อนวันนั้นให้ทุ่งอย่างชีพพันทุ่งสักขี้เล็บก็ไม่ได้ให้ชาวบ้านพันทุ่งมาให้ชาวบ้านที่ไปกันซึ่งถ้ามาคนที่ไม่ได้รับเขารู้สึกมันปลื้อที่ว่าเขาอยู่บนหลังคานั้น ซึ่งทีนี้ ถ้าว่ามาถึงแล้วเนี่ยให้ไม่ต้องให้ไปรับไม่ต้องตั้งแถวไอ้นี่ทหารต่างกองทัพต้องไปช่วย ตั้งเต้นต้องไปช่วยเก็บเต้นแทนที่มีเวลาไปได้ช่วยชาวบ้านไม่มีเวลาให้ได้ช่วยชาวบ้านเลยวันนั้นทั้งวันเราทำข้าวกล้องแม่มาพักก็ไม่ได้ไปนั่งบาร์อยู่ตอนรับอุ้งอิงกันเบลอคาดหุ้นไปหมดเลยคิดว่า ซึ่งทีนี้เดี๋ยว พอหลังจากนี้ฝากบอกนะว่าเวลามีอุทกภัยหรือว่ามีน้ำท่วมมีอะไรตรงไหนนะรบกวนที่นะคะท่านนายกว่าให้เพลนให้ดีว่าอีไปแบบไหนไปบรรพยายชาวบ้านเดือดร้อนนั้น